ตอนนี้ต้องนาคบตัดบัวไทย น่าจะอีกเต็มที่ช่วงนี้ยังไม่เล่นอย่างอื่นโมยุ่นเตียตามตับเสียน ตอนนี้ต้องนาตาชาดันซะหน่อยเพราะว่า จริงต่อตีหลังจากตอนที่ต่อตาชา400เข้าไปผมจะรู้สึกว่า400นี่ฮันนั่นนี่นั่นเป็นตาเสียที่ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เลยเฮ้ ผมเลยที่อยู่เสนอว่าถ้าเราสนใจตัวฮอตัวไหนอะไปต่อเถอะ คือถ้านั้นต้นอะไรสักอย่างเนี่ย เติมแต่ก็ได้เติมไปเถอะ เพราะว่า ในตามต่อท่านล่าสุดนี่ค่อนข้างจะไม่คุ้มค่าในตามต่อเอาซะเลยนะ ตอนนี้ในเฮดน้อยอย่างนี้แต่ว่า อารีนาเขาลีเราต้องไปลีกันเพื่อไปต่อสู้ กับคนที่ดูเหนือไม่ใช่คนจริงๆเลย เหมือนเต้นบอทเนี่ย แต่ตอนนี้มันต้องไม่มีบอทแล้วเต็มไปด้วยเหล่าคนตัวจริง ซึ่งแน่นอนตอนนี้สู้ไม่ได้ต่อไป เอาเพชรน่ะ เพชรที่เป็นเนี่ยนะเป็นเพชรจีนเนี่ย นะ ถ้าจะเลือกตัวฮอไหนคนเลยนิยาเนี่ยเพราะว่านี่ความรู้ส่วนตัว แต่ตลาดโตโต้นารุสาด้านแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวต้องโชดร้ายอีกแล้วเหรอท่านไม่อยากพูดอย่างนี้เหรอ ถ้าจำเป็นคงต้องเลือกนิยาคนเดียวแหละตอนนี้นะ ต่อตัวฮอนที20แล้วต่ออีกคนนึงเป็น10แล้วกันนะนั่นดูน้อยๆในโยนตันเลย เอาเนี่ยต่อที20ใต้นั้นเตียนได้เตียนนานมากเลย ต่อตีนี่นานี่ เถียงชื่อโซโล่เนี่ยเถียงต่อไม่เห็นนั่นน่าอะไรเลย เดี๋ยวไม่ติดแอลคูดีเลยนี่นานี่
私が来てもよかったんでしょうか。
ต่อตี
邪魔だと思いましたら、
เดี๋ยวต่ออีกอันนี้แล้วเดี๋ยวได้ติดแอลคูดีเฮียตันเนี่ย
いつでもおっしゃってください。
แต่ไม่มีหล่ออะไรเลยสงสัยจะแย่นะ อ่ะเอ้ยตอนได้แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวน้อยอย่านอนรอดในแน่ร้าย อย่างนี้อีกแล้วเหรอแน่น เดี๋ยวทนนายในเรื่องนี้แหละตอนนี้นะ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。自警団任務の延長ですね。
ลานสอนลอยก่อน
ミレニアムサイエンススクール所属。白衣の天使があなたに訪ねてきました。黒見セリカよ。
<laughs> มาอะไรที่ญี่ปุ่น ตัวละครเนี่ยอย่าให้ตับ
少女を美しくするのは
ทุกตัวถ้าเป็นไปได้เลย
化粧ではなく。
เอ้ย
百鬼夜行連合学院所属、百花繚乱の作戦参謀、桐生桔梗。今後も良好な関係でいるために、シャーレの仕事を手伝うよ。もちろんその分、こっちも手伝ってもらうつもりだけど。そういうことだから、よろしくね、先生。
ที่เที่ยวสนาหันเทียเทียโหชนลมธนะไตเทียห้องนิทาตเลี้ยวตะเลียวรัน ทีเดียวที่เทียวที่ศึกษายุทธศาสตร์เลี้ยวตะเลียวรัน สามตัดสนาหันเทียเทียโห ฉันจะช่วยงานของชาเล่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีของเราในอนาคต แน่นอนล่ะฉันต้องหลานราชา ได้ความช่วยเหลือเช่นกันฮานั้นต่อโลโตนี่นะคุณครู
説明や解説が必要な
ใช่ต้องได้ตัวใหม่นะแต่ยังไม่
ら私に任せてください。
ตัวหอในตู้เลยเอ้ย หลุดตัวใหม่นะก็ดี แต่ล่าตัวตู้นี่นาเลยตอนเนี้ย แต่ยังไม่เติร์เอลดีเลย พอเขาตาชาแล้วนั่นเติร์เองเหรอ ไหนเทียวเทียวโฮในไทยอ่ะเอาในหอยนี้นะนี่ ในที่ได้เติร์เอลดี น้อยไป อ่ะเอาเทียวเฮียวโฮนำหน้าก่อนที่เหลือต่อยังไงก็ได้นะ แง่โอ้ นั่นสินะ ใช่ในตัวคอไหนหลุดตัวคอไหนนั่นดี แต่ถ้าเราก็คนที่ได้อ้าวแล้วตัวคอในโต้อยู่ไหนวะ อ่ะเปลี่ยนไป ที่เจ็ดต่อแล้วตาย ในไอเนเน่เลย ถ้านี่ใครชอบคนออกนาก็
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。
หยุดก็ได้หยุดเลย อายเน่เหรอเอ้ยนารุสานิยะอ่ะเอาอย่างนั้นไตก็ได้
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
นั้นเดี๋ยวนั้นจะไตเลยเถิดแต่ใหญ่ แต่ต่อ ตอนไตแล้วตอนเนี้ยเราต้องมองโลกในแง่ดีได้ตอนเนี้ย อายเน่เลยนั่น ในเถียนใหม่ สอนได้นะ อันเดียวเองนี่
あの、
เราไม่ทันหลุดสายยาแน่ๆเพราะเขาอยู่ในเจนแรกของโต้
私が来てもよかったんでしょうか。
自警団任務の延長ですね。
สีเขียวอาไทยเลยแหละ
本の中の物語のように。
แต่ตอนนี้ค่อยได้หลุดตัวคอยนนตาเท่าไหร่อะนะ
自警団任務の延長ですね。自警団任務の延長ですね。
説明や解説が必要なら。
怪我をされた方はいらっしゃいますか？バルキューレ警察学校のキリノです。
修行部のマスコット、
อ๋อเลี้ยวตาเลี้ยวรันแต่นี้แล้ว
ババンタ登場。お待たせ、先生。
หนีแล้วแน่ พอแต่นี้ก็ไอ้นี่เรียบร้อยเลย แน่นหลุด เดลต้าเรียวรันใช่ แต่น่าเฮ้ย แล้วตาตัวฮอนตนตู้ไม่ใช่เหรอนั่นตีนี่โทษที หลุดได้ตัวไหนแค่ ชิดเทียวเอง ที่เตียเขียนตัวชื่อแล้วตอนนี้
小さいからってなめないで。
ต้องเสียดายหรอกเขาละเดี๋ยวเราก็ไอ้นี่แล้วนะ
将来性はものすごいんだから。
เดี๋ยวเท่าไหร่ละ เอาแน่นอนไม่ได้จริงเลย ดูที่ใครคนชนะ นี่ใครชนะวะ เราเห็นหน้าแล้วโอ้
説明や解説が必要なら私に任せてください。
นั่นซีเรียสเราเดี๋ยวเราเติม เดี๋ยวนี้หาได้ใช้เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวได้ตุ่มดินจาแล้วเทียบเหมือนเดิมสิถ้าเติมนี้เข้าไต นะ ไทยจะนาตอน โอ้ ทำไมหายแล้วรันล้นน่ะ เถียนเซน เห็นเถียนเซนเอานับบ่อยเกิน ในนี่อะไรเลยตอนนี้
ゲテラ学園給食部のジュリと言います。
ผมจะมาที่จะต่อตาชาแต่ละตอนอย่างที่เห็นจริงเลยนะ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
เฮ้ยเติมแล้วต้องห่วงแล้วเติมแล้ว แต่คุณยังเติมได้เยอะเหรอ ไม่นานเลยเว้ย no
すべての出会いは必然。これからどうぞよろしくお願いします、先生。
ในที่หลุดไตที่นี่ในนะแน่ แต่ช่างเถอะเขาได้ยังไงก็ ไม่รู้สินันทีก็ แย่สิ อ่ะเดี๋ยวเสียได้ถ้าหลุด นารุสะจะได้ทำ เอาตดโล่แทน จะได้เห็นตัวเลขอันหนาของเราสิ เซนเซอร์รูปดีนะเป็นไปได้ที่จะต่อไทยก็ลืมแล้วอ้าว อ๋อนี่ไงเราจะจ่าต่อนั่น เอาในสตาร์แล้วตอนเนี้ย ในเขียนใหม่แล้วกันนะ คนนี้เสียดาวอ่ะวาย
正義実現委員会、羽川蓮美先生の指示をお待ちしております。
เดี๋ยวจะเซ็นใหม่เลยดิจ้ะ เสียดายจริงนะรอนานจริง เฮ้ยนี่นานเลยเนาะวายเส้นเดียวพอไป นี่คือเส้นของความไม่มั่นใจแล้วตอนนี้
最高のご奉仕をお約束し、ご主人様へのご挨拶といたします。
100เหรอเนี่ย นี่ที่หน้าแล้วด้านสอนผ่านได้แล้วไม่ตด ในไห่ละเอ้ยอ่อนมาต่ออะไรเงี้ยจะได้หยุดใน หยุดหน้าในนี้เลย ฮารันลุ้นหายหมดแล้วตอนนี้
ごきげんよう。
เอ้ยนาตอนโต้จริงด้วยเอ้ย
方がより自然かもです。はじめまして。
ไม่ให้โหดเลย เหงาเหมือนเดิมเลยเนี่ย
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
สุดๆหลบในฮอโซนอยู่ตัวเองอีกแล้วอ่ะหรือสายนั้นเริ่มเสื่อมแล้วจริงๆเนี่ย อันนี้คงต้องตัดต่อ YouTube ตัดเอาโยสอนทีมมันรวมไม่ได้เลยเฮ้ย ในหอยเอาเทเลยเนี่ย ไม่มาจริงเนี่ย เอาตอนหน้าตอนเห็นหน้าได้ตอนนี้เริ่มถือได้ในห้อยโอเทแล้ว
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
ตอนนี้น่าอยู่นี่ย้ายยาวๆเลยดีจ่านั้นตอนนี้ เฮ้ยนี่นาเลยอ่ะเห็นจุดเดียวพอแล้ว อ๋อในหอยแรงแล้วตอนนี้
私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いました。
พลังใจเริ่มหมดเลย
いつでもおっしゃってください。
ติดใจหน้าเลยในเหนียวเหรอ ว้า แน่นนอกจากนายโฮโซนอยู่ทำงานเองแล้ว
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
จริงๆแล้วคือต้องอย่าโดนนี่แหละเพราะเท้าผมได้โดนกับสายฮะ เฮ้ยต้องหันเท้าด้านอื่น ตอนนี้หน้าเตะหูฟันและหูอ่อนต่อนั้นเสียบหูแน่นเติน เสียบจนหูผมนั้นทำงานไม่ค่อยต่อติ ได้ยินเสียงตัวเองน้อยไต่ เจ้าคนนาได้เร็วๆนี้เนี่ย อ่ะเถียนไต่ย่านแทนนั้นอ้าว สอนล้นหน่อยได้ไหม ล้นเดียวแล้วธาตุหลานยาแล้วตอนนี้
ゲヘナ学園給食部のジュリ。小さいからってなめないで。
หลุดตัวไหนอยู่แค่ตัวเดียวอีกแล้ว
ご主人様と一緒に。
試練が怖い時。
ถ้าหลุดตัวเดิมก็ แย่เลยนะ
ゲヘナ学園給食。
自警団任務の延長ですね。
ไอ้ตู้ในอนาคตต้องในหัวอะไรหรอกนั่นอีกนาน
トリニティの安全のためなら。
さあさあ、皆の衆、刮目してごらんあれ。百鬼夜行連合学院陰陽部部長、天地ニアのおなーりなんちゃって。
นิยะ สลาฮันเทียเทียโหชนลมยินหยาน เอาละเอาละตอนนั้นสั้นดูให้เต็มตา อานาสินิยะหัวหน้าทองหยินหยานตาตดตัวแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ごきげんよう。あ、
ต่อถืออันนี้เสียตาแล้วเนี่ย
こっちの言葉の方がより自然かもです。
คือตดได้ถึง 200 เลยเพราะนั้นถึงขนาดนี้แล้ว
はじめまして。
ถ้านั้นอยู่จัด70 80อาจจะอยู่ก็ได้นะนี่ไม่ใช่นะ ไตสุดนาฬิศาสตร์เลยตอนนี้ โอ้โหต่อไตสุดนี่โหในเลย เดี๋ยวเราเติมได้เติมได้ เริ่มในโฮโซนต้องอยู่ด้านนี้ดิแสอย่าโดนสายในโฮโซน
会えて嬉しい、先生。
ตอนนี้หันเท้าด้านหนึ่งคนเนี่ยเป็นไรนั้น
ミレニアムの力を
หูสั้นสีแดงผมแน่นยานเท้าอ่ะเสียบหูนี่ห้อยดี
先生に見せてあげる。
เดี๋ยวนี้ห้อยดีต่อหูหน่อย เปิดดิเถอะเดี๋ยวเราเติมได้ เสียดายที่แพทเตตามเติมนั้นไม่มีแล้ว แต่ย่านเนื้อนั้นไปแต่ย่านได้นิยาแทนแท้เนี่ย อ๋อนี่ต้องลุ้นเลยตอนนี้
ごきげんよう。あ、
ล่าเจอไทย
百鬼夜行連合学院百花繚乱紛争調停委員会五稜渚。この力はみんなを守るためにある。
นารุสะ ซาฮันเทียเทียโหชนลมคณะไต่เถี่ยฮอนิธาตเลี้ยวตะเลี้ยวรัน ธนะไต่เตี่ยฮอนิธาตเลี้ยวตะเลี้ยวรันสนาฮันเทียเทียโห โทเรียนารุสะ ฉันใช้รันเนี้ยเธอตดต้อทุกคน
正義実現委員会、
โอเคต่อ
羽川かすみ。
นี่ต้องต่อแล้วได้ตัวคอแล้วนี่
先生の指示をお出ししております。
เนี่ยเหลือเศษทันให้เนี่ยไม่อยากต่อแล้วละพอแล้ว โอเคต่อถือหน้า โอเคหนึ่งทีหน้าให้โดนเหรอ เฮ้ยให้โดนช้าเดินไปหน่อยไอ้ต่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวที่เดี๋ยวเราดูอีกทีโอ้เพชรเติมเต็มแล้วตอนนี้ไอ้นนห่วงเหรอเสียดายนะที่เอาเพชรแต่219นี่หายเตี้ยนเลยเฮ้ยในรายอย่างที่หน้าเลยนะเพราะว่า ลองดูดิที่เคยเต็มนั้นเต้นเยอะแยะตด400แน่นี่หลุดแค่2คน โอ้โห ทันทีก็เอาเถอะเดี๋ยวเติมเอาได้สายเติมแล้วนะ ตาเดินสาย C เพื่อนาเต็บในติดตามมันน้อยเติมเลยแล้ว แต่นี้น่าดีนะ โอเคเดี๋ยวค่อยเจอไหนกันเดี๋ยวรอบนี้น่าจะนี่ต้องนาอยู่ใต้ในโฮโซเอ้ยอยู่ใต้สายแล้ว พอได้อยู่ใต้สายแล้วแน่น หลุดเอนี่เฮ้ย